สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่สิบห้านะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลุ้นเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาจุดเลยนะครับศูนย์กับหนึ่งนะเน้นที่ศูนย์นะครับศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ชุดวินก็สองสามสี่ห้าหกนะจะตัดตัวไหนออกก็ตัดได้นะครับ ตัดห้าออกดีไหม ตัดห้าออก ชุดวินนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกนะอ่าประมาณนี้นะครับ ตัวที่ตัดออกอย่าดันมาล่ะอ่า อ่าครับ จดเอานะครับแคปหน้าจอไปนะครับ ตามตามนี้นะครับเดี๋ยวเรานะกำลังจะคิดเรื่องอะไรอยู่ไม่รู้ <laughs> ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ